อันนี้ฟันปลอมบนนี่เป็นแบบ conventional นะ เป็นฟันปลอมบนที่เราไม่ได้มี attachment นะครับ เนื่องจากว่าเหงือกกับกระดูกของคุณป้าเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ความแน่นเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้รากเทียมอะไรช่วยเลยเนี่ย ก็แน่นมากอยู่แล้ว ถ้าทำออกมาได้ดีเนาะ เนี่ย ดูนะ เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะครับ คุณป้าลองปิดปากนะครับผม เห็นไหม ความสวยงามตำแหน่งปลายฟันอะไรก็ดีหมดเลย ความแน่นเนี่ยดิ เห็นไหม ผมใช้แรงดึงนะ นี่ข้างล่างเนี่ยเนื่องจากเหงือกของคุณป้าบางเชียบเลยนะ คุณป้าดูดูเหงือกคุณป้าเนี่ยนะ บางเชียบ ตำแหน่งในการที่จะทำฟันปลอมให้ไปกดที่เหงือกเนี่ย มันก็จะต้องเล็กลงด้วยเนาะ พอเล็กลงปุ๊บตำแหน่งสัมผัสมันเล็กลง ความแน่นมันก็น้อยลงมันธรรมดา เราทำตัวนี้เข้าไปที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้เนาะ เราใส่ตัว attachment ลงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็เราเตรียมตัวนี้ไว้ตั้งแต่สามเดือนที่แล้วละนะครับ ตัวที่เป็นเอ่อ attachment ตัวนี้นะครับ ที่ติดอยู่กับรากเทียมเนาะ ผมจะลองใส่ตัวนี้ให้ดูนะ กดนะครับ คุณป้าลองกัดฟันลงมาแน่นครับผม กัดฟันลงมาแน่น ฟันหลังแน่นๆเลยครับ คุณป้าอ้าปากขึ้นนะ คุณป้าลองกัดลองเคี้ยวดู กัดแล้วลองเคี้ยว เคี้ยวลองเคี้ยวขยี้ ดูขยี้ สีขยี้มา อ้าปากกว้างขึ้น กัดใหม่ครับผม โอเค ก็เสร็จ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือฟันปลอมบนที่เราทำเป็นแบบ conventional เนาะ นะครับ ใส่คุณอาคุณป้าใส่ นะครับผม ส่วนข้างล่างก็เป็นฟันปลอมชนิดที่ มีรากเทียมมาช่วยสองตัวนะครับผม เดี๋ยวผม insert ภาพเอ็กซเรย์ให้ดูเนาะ เนาะ มีสองตัวอย่างนี้ แล้วคุณป้าใส่เข้าไปก่อนอย่างนี้ใช่ป่ะ ผมอยากให้คุณป้าเนี่ยเอามือมาดึงนี่ปากนี้ออกสักมือหนึ่งอะ ดึงมันตึงๆก่อนอะ แล้วค่อยขยับอันนี้มาลงไปอะ เนี่ย เห็นป่ะ อย่างเงี้ย โอเคไหม เดี๋ยวขอดูสิ ก็ไม่หนีบแล้ว อย่างเงี้ยลงแล้ว โอเคไหม อันนี้แหละ ใส่สักวันสองวัน กินสองสามมื้อก็คล่อง ถึงคล่องแค่ไหนก็ตามนะ ห้ามโยนเข้าปากกัดกรุ๊บไม่ได้นะ เหงือก เหงือกโดนหนีบเลยนะ นะครับ คนที่เหงือกแทบจะไม่มีเลยอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆใส่ โอเคไหม ยิ้มสวย ยิ้มสวย โอเค